เสี่ยหนุ่มพาเพลินมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้สวัสดีครับ มื้อนี้เสี่ยหนุ่มพาเพลินสิมาเบิ่งอาชีพหนึ่งครับ อาชีพนี้รองรับโควิดครับอยู่โควิดให้มาอยู่บ้านครับบ้านนอกมันบ่มีโควิดให้มาเลี้ยนน้ำตาซื้อของน้ำตาเราเป็นมือหนึ่งในอำเภอครับตำเมียงส่งฮอดหม่องครับไผโทรมาไปส่งเลย ขายได้ดีเบิ่งลูกค้าครับมาจอดข้าวเดียวเต็มเนอะลูกเขาย้ายครับแซ่บวะครับใครกินน้ำเหล้าแซ่บแซ่บบ่สั่นอีพ่อซื้อหยังก็พ่อ
พ่อใหญ่กอนเพชร
พ่อใหญ่กองเพชรครับผมพ่อใหญ่กองเพชรตำเมียงกอนเพชรตำเมียงเบอร์โทร 0855947746 นะครับผมเอามาเบิ่งเล่าตำเนี่ยมาสัมภาษณ์เล่าพี่ละมาเบิ่งรถเล่าดูครับดูรถครับผมเบิ่งรถนะครับเด้อเอาทายผู้สาวเนี่ยออก YouTube นั่น <laughs> ผู้สาวก็ปิดหน้าปิดตาเอาอย่าลืมติดตามพอเด้อลูกครับ อันคุณตาซื้อหยังก็ครับ
ก่อนเพชรก่อนเพชร
คุณตากรเพชรครับรับสอนบ่
รับสอนครับ
อาชีพนี่นั่น
ครับ
ค่าเรียนเท่าใดอย่ามาใกล้ๆเสียงบ่ได้ยินอย่ามาเลิศค่าเรียนเท่าใดครับ
5,000 บาทครับครบสูตรเป็นหมด
ค่าเรียน 5,000 บาท
เป็นหมด
ได้หมดวัตถุดิบนี่เด้อ
วัตถุดิบซื้อน้ำผมเองผม
โอ้ตาเราส่งวัตถุดิบนี่หยังเนี่ยครับวัตถุดิบไปห้องยางเบิ่งซะก่อนอันนี้แม่หยังนี่หมักเฟืองครับ อันนี้มะขามครับอย่ามาอีกมาตั้งหน้าอีกแล้วเบิ่งหยังเนี่ยนี่ตำหมักเฟืองตำมะขามนะครับเด้อตำหมักย่อมอันนี้แม่หยังนี่คุณตามะม่วงแช่บวย
แก้บวย
ครับ
อันนี้มัน
หมักนัดสับปะรดครับอันนี้มันเผาบ้านผมเอิ้นมันเผาทางนี้เอิ้นมันแก้วอันนี้ไม่หยังอันนี้หมักซีดาพุทราแช่บวยนะครับอันนี้อะไรนี่วัตถุดิบ
เขาทำเป็นเองหมด
อันนี้กล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยก็มี
โอ้แสดงว่ามาขยับมาใกล้ๆคุณตาก่อน
ทำเองหมดเป็นหมด
ครับมะม่วงสดก็มี แสดงว่ามาเรียนคุณตาในวัตถุดิบคุณตาหาให้ใช่ไหม
ครับ
ครับ หาให้หมดนะครับ ผมใครบ่มีวัตถุดิบนี่มาเรียนวิชาน้ำตา5,000 บาทเพิ่นหาให้ครับเราเปลี่ยนมือหนึ่งในอำเภอตำแซ่บแซ่บอันตาใส่ปลาแดกสูตรเจ้าของแม่นบ่
ครับแล้วก็ผสมกับแม่เหรียญ
เพิ่นใส่ปลาแดกสูตรเจ้าของกับแม่เหรียญนะครับ เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีหัวเสื้อของสูตรเพิ่นอีกเด้อบ่แม่นว่าเอาแม่เหรียญไปสิไปตามขายบ่แม่นครับ อันนี้เพิ่นบังไว้ครับ ผมเพิ่นบังไว้ครับ อันนี้นั่นอันเบิ่งดูครับลูกค้าหลายหลายเราสิตำแล้วเราสิขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปหน้าธนาคารหน้าโรงเรียนครับเข้าหาตลาดมือหนึ่งบ่ต่ำกว่า 3-4 พันบาทครับ แค่ตำเมียงนี่อาจจะหลายกว่านั้นก็ได้ครับ ผมคิดว่าหลายกว่านั้น100ครกได้บ่ตา โอ้ครับประมาณ
เดียว
40-50 ครกครับ คูณ 40-50 ครกนี่คูณเข้าไป
4 คูณ 4
โอ้เพิ่นแยกกันตาขั้นหนึ่งย่ายขั้นหนึ่ง
ลงแล้ว
กวดเมิดในอำเภอ ครับผม กะจังว่าผ้าเพิ่นมาอันนี้เบอร์โทรเพิ่นนะครับยังแซงซองไปอีกนี่ล่ะ ครับ เดี๋ยวบัดนี้มาตั้งพี่บัดนี้ตาจะเพิ่งใส่หมด ให้น้องเพิ่นลองซิมมึงดู อีหล่าซิมซะก่อน มาพี่มาพี่มือกล้อง เอาอีหล่ามาซิมให้ตาซะก่อนเอาอย่างนี้มาพี่ อย่ามาอย่ามาพี่ หันหน้ามาหันหน้ามาเร็วๆ
มาคนใจ
บ่ต้องอาย แซ่บบ่อีหล่า แซ่บบ่ ครับผมครับผมอย่าว่าบ่แซ่บนี่ล่ะเอ้ยขันบ่แซ่บขึ้นเงินเป็นบ่นี่ตา ตาว่าขันบ่แซ่บขึ้นเงินใส่เอาไม้ผมซิมจักตอนด้วย
คุณภาพ
ถ้าเบิ่งนะครับนี่ป้าหอมปลาแดก ปลาแดกยังมาหอมแท้ครับสีนงสีพันสิกินให้เบิ่ง โอ้โห ครับ โหดพ่อ ครับเกิดมากับหัวจะเคยเห็นอันตาเมียงแซบ ปานนี้ครับ มองอื่นกับบ่ปานนี้นะครับเรื่องปลาแดกเล่าแซบแซบครับ แซบการตาเนาะ
ผลไม้
โอ้ โอ้โหแซ่บครับ ครับ
ได้ปะ
คุณนุ่นสั่งหยัง ผลไม้ร่วมครับอย่าลืมนะครับเด้อแม่นไผอยากมาเรียนติดต่อเบอร์โทรตามา 5,000 บาทครับ บ่มีวัตถุดิบตาสิหาให้นะครับเด้อ คุณตาครับเบิ่งกล้องแม่บัดนี้
เอาบัตรนี้มาเบิ้งบัตรน่ะ
อ้าว
มาเรียนมันน่ะผู้สิเรียนน่ะ
คุณตามาเบิ่งกล้องสักก่อนครับ
แล้วก็หั่น
ครับ หั่นตะไคร้สักก่อนเนาะตาเนาะเอาเบิ่งกับมาเวทีนะครับเด้อ ครับหั่นตะไคร้ ครับ เอามาใส่นี่อ๋ออันดับแรกต้องตะไคร้สักก่อน
มะยมมะขามเอามา
เอามายมเข้ามาดู บักยมจักหน่วย
มะยมแบบกำสองกำหมดแล้วมันสองครก
2 กำ นี่นะครับเด้อมายม2 กำอันนี้เพิ่นสูตร ล้างมือระบบละอีหล่า เอาเบิ่งคนก็สะอาดอยู่
เอาพริกตำซะก่อน
บักพริกนะครับเด้อ ครับ
เอามาใส่
เอามาใส่บักยม2 กำบักพริกกำหนึ่ง
กับมะขาม
บักพริกนี่ใส่บักพริกแห้งแม่นบ่
แห้งคั่ว
ครับให้ใส่บักพริกแห้งนะครับอย่าใส่บักพริกสด
แห้งแล้วคั่วแล้วมันจะ
ครับ มะขามจักหน่วย
อันนี้หน่วยหนึ่ง
มะขามหน่วยหนึ่ง
ต่อสองครก
ต่อ2 ครกครับ
กับมะยมด้วย สองสามกำ
ครับ
แต่ปริมาณ
มะยม 3 กำมะขามหน่วยหนึ่ง ครับ แต่ว่าต้องยำตะไคร้ลงซะก่อนเด้อ
ยำลงแล้ว
ครับ
ยำลงแล้ว
สูตรเล่านั่น มันยังได้น้ำได้เนื้อกัน
น้ำในตอน
ครับ
ทีนี้เอากล้วยมาหั่น
อย่าน้ำไหลไหลเด้อท่านผู้ชม ครับอันอย่างไรเราโทรสั่งตาได้เราสิไปส่งอยู่บ้านรถ
ครกละหน่วย
โอ้ครับเอาถือกล้องถือกล้อง
เนี่ย
ถ่ายตอนซิมเด้อถ่ายตอนซิม เอาไหนลาด้วย
ก่อนมันขาดอะไรเอาชิมอีหลาชิม อันนี้ให้ลูกค้าชิม
เอามือหยิบซะก่อน
เอาไว้ชิม ชิม
เอากินซะก่อนซิมซะก่อน
ชิม
เอามาทางพี่ก็ได้พี่เอาเทลงนี่
อันนี้
เอาเทลงนี่ซะก่อนเอาให้คุณนุชคนซิมให้ผ่านมือคู่บัดนี่ เอาใส่นี่ซะก่อนจักหน่อยจักหน่อยว่าต้องให้หลายผมจะสั่งต่างหาก ต้องให้หลายเอาเทลงไปรถ เป็นยังไงบัดนี่ โอ้เดี๋ยวเด้อ มึงดู ซิมมึงดูนี่ อย่ามาใกล้ๆ อย่ามาใกล้ๆ พอยัง
ครับกล้วยพวกนี้เข้า
อันคุณตาครับ อัน ผมมาเรียนน้ำนี่2,000ในบ่
ได้อยู่
โอ้สำหรับพิธีก่อน
โฆษณาสินค้าได้อยู่
ครับ <laughs> ครับเอามือนี่ครับเสี่ยหนุ่มพาเพลินมาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับเด้อที่เขาหาตลาดในยุคโควิดนี่ลงมาเลยครับไปบ่มีอาชีพให้โทรมาหาคุณตาเราสอนให้5,000 บาทพิธีก่อนเราเก็บแค่2,000นะครับเด้ออัน มือนี่กะคุณตาเบิ่งกล้องนะครับมือนี่กะเสี่ยหนุ่มพาเพลินกะหาอาชีพให้เบิ่งอาชีพตาเด้อครับเด้อครับเรารับสอนให้อยู่วัตถุดิบเราหาให้จังได๋กะมื้อนี้กะ ให้พ่อแม่พี่น้องกด ติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมเนี่ยเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับเสี่ยหนุ่มพาเพลินขอกราบ ยกมือ10 นิ้วสวัสดีครับ